สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะมื้อนี้นางพาพี่น้องมาอุ่นน้ำยาขนมจีนของเฮาเนาะค่ะเนาะมื้อมันก็จะมืดๆจักหน่อยมื้อนี้ลงมาอุ่นอยู่ข้างล่างพี่น้อง ในใต้ห้องใต้ดินพี่น้องค่ะ ข้างนอกมันหนาวค่ะ เมื่อคืนนอนหนาวหนาวพี่น้องค่ะฝนตก ทั้งฝนทั้งลมห้องใต้ดินอีนางเนาะค่ะ ตู้เย็นตู้เย็นพกพาตู้เย็นน้อย อันนี้เป็นหม้องเก็บ มันฝรั่งของอีนางที่อีนางปลูกปีที่แล้วนะคะ ก็ตอกไม้ตอกหยังเพื่อที่จะเก็บมันฝรั่ง แต่ว่าปลูกเองบ่ค่อยได้กินดีดอกพี่น้องค่ะ เพราะว่าดินบ่ดีเนาะค่ะ แต่ก็ได้กินอยู่ เดี๋ยวปีหน้าอีนางสิเอากระอันกงอันนี้จักเขาเอิ้นหยังก็ไปเอาไปใส่ดินซื้อดินมาใส่ก็จะปลูกผัก ปีหน้าบ่ปลูกแล้วมันฝรั่งพี่น้องเดี๋ยวอีนางสิอุ่นเอาไว้จังซี่ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะออกไปเก็บใบสะระแหน่เมื่อวานนี่กินขนมจีนลืมไปว่ามีสะระแหน่อยู่พี่น้องลืมข้าว เอาลงมาอุ่นข้างล่างเลยค่ะ ที่จริงอีนางลงมาเฮ็ดกับข้าวไทยข้างล่างก็ได้เด้ เออบ่ต้องออกไปเฮ็ดข้างนอก ลืมข้าวลืมนึกพี่น้อง เอออุ่นเอาไว้จังซี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราออกไปเก็บใบสะระแหน่กันพี่น้องไปข้างนอกฝนก็ตกตกเด้โอ้ยลืมเปลี่ยนรองเท้าพี่น้องไปเปลี่ยนรองเท้าแล้วพี่น้องค่ะ ออกไปเก็บใบสะระแหน่กันฝนก็ตกมาเศร้าจ้าเทื่อพี่น้องฝนก็ได้นะนี่หนาวนี่นะมันหนาห่อนได้เนี่ยฝนตกโอ้ยหมวกก็บ่ได้ใส่มา อันสตรอเบอรี่นางก็บ่ได้มาเบิงบ่ได้มาเก็บหลายมื้อแล้วบ่แม่นสุกเต็มแล้วบ่พู้นนะแดงเอ้อเฮออยู่เดี๋ยวนางเก็บใบสะระแหน่ก่อน นี่สะระแหน่ที่ว่าพี่คนไทยเราให้มานั่นล่ะค่ะจักติดบ่ติดมันก็คงจะติดอยู่นั่นแหละพี่น้องเก็บไปกินกับขนมจีนหอมๆพี่น้องค่ะ ดินบ้านนี้นางบ่ค่อยดีพี่น้องต้องซื้อดินมาใส่เอาเนี่ยสะระแหน่พี่ก็ให้มาเก็บไปพ่อให้ได้กินเนาะค่ะเนาะใส่หอมๆค่ะ เก็บเอาใบมันบ่รู้ว่าเขามันจะติดแล้วก็มันจะขยายให้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าดินบ่ดีเดี๋ยวรอไปซื้อดินมาใส่ก่อน ดินบ้านนี้นางบ่ดีพี่น้องปลูกอิหยังก็ขึ้นติดอยู่แต่ว่าบ่ใหญ่หั้นนะฝนก็ตกดีจังเลยเว้ยก็เลยสิเก็บกินเบิดต้นเนาะสู <laughs> อันนี้ก็กินได้นะแซ่บๆนี่พี่น้อง มันออกเปรี้ยวๆเนี่ย เดี๋ยวลองเก็บไปกินมันก็น่านี่ค่ะ เอาไปอันนึงมาลองกินอันนึงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ลูกสาวแฟนให้มาต้นนี้น้อยเดี๋ยวมาปลูกไว้มันจะใหญ่ขึ้นพี่น้องได้น่าเก็บสตรอเบอรี่ก่อนหมวกก็บ่ได้ใส่มาโอ้ย ฝนก็ตกดีตกดีเด้อฝนก็ได้ ตกหากินสิแตกหยังก็ จักกะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนโปะปั่นกันไปเบิด เพียสตรอเบอรี่ โอ้ยหน่วยบักยังใหญ่เลยพี่น้องขาเบิ่งเถอะ พี่น้องเป็นตาสิอ่อนสตรอเบอรี่นางบ่พุ่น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  พวงนี่พวงข้างในนี่พี่น้องโอ้ยแดง เต็มอยู่พุ่นนะพี่น้องโอ้ย เพียมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องค่ะสตรอเบอรี่นางโอ้ยแขนก็บ่ถึงแขนก็สั่นคนก็เตี้ย เดี๋ยวอีน่าเก็บ โอ้ยมันโอ้ยหักซ้ำ หามเอ้ยกรอบค่ะกรอบแน่เนาะสตรอเบอรี่นางหักซ้ำพี่น้อง กิ่งมันหักซ้ำเพีย โอ้ยหาปอบมึงเอ้ย กิ่งมันกรอบกรอบนะ โอ้อันนี้ก็ติดแขนเนี่ย นี่ขนาดว่าคุ้มตาข่ายได้เนี่ยมันยังมีหนอนเลยพี่น้องค่ะเบิ่งเถอะ โอ้ย กินหูใหญ่ปังงางอยู่ ขนาดคุ้มตาข่ายยังดีได้น่ะ โอ้ยฝนตกเพี้ยเพี้ยเพี้ย หน่วยแดงๆพี่น้องค่ะเห็นบ่ พี่เพียงน้องเห็นบ่นี่ เพี้ย หน่วยแดงยังมาทันดีก็มีพี่น้อง โอ้ยขี้ดินแม่ สุกยังมาทันดีก็มี เก็บไปแค่พอกินพี่น้องโอ้ยหน่วยข้างในคือมันใหญ่แต่เนาะนี่เนาะ ลุยฝนมันโหลด แห้งก็บ่สำบายอยู่ โอ้ยหน่วยใหญ่คักพี่น้องบังเนาะ <coughs> ฉ่ำเลยอะ โอ้ยข้างใน อย่าหักอีกซะเลยล่ะ โอ้ยสตรอเบอรี่ พันธุ์นอร์เวย์มันหวานหวานเด้อพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเบิ่งเถอะหน่วยใหญ่บ่พี่น้อง โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่มันได้น้ำได้ฝนเด้อเนาะ ได้น้ำได้ฝนได้ปุ๋ย ปุ๋ยนี่อีนางรู้สึกว่าอีนางใส่รอบเดียวนึงเด้ ใส่ตอนที่ว่า ยังบ่ทันเกิดหน่วยโอ้ยอันนี้เน่า อันนี้ยังบ่ทันสุกปานใดเอาไว้ก่อน ข้างในยังบ่ทันสุกปานใด อ่ะเสร็จแล้วเอาแค่นี้ล่ะค่ะอยู่ในตะกร้าก็มีอีกเดี๋ยวอีนางปิดตะข่ายก่อน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเนาะกับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องค่ะ มื้อนี้นางพามาเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้ว มื้อนี้พามานั่งกินในห้องแต่งตัวห้องเสื้อผ้านะพี่น้องเนาะเห็นอีหยังบ่น่ะ เห็นกระจกข้างหลัง <laughs> เห็นอีนางบ่กระจกข้างหลัง ในห้องแต่งตัวเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นห้องกระจกตู้เตอร์ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นกระจกเนาะค่ะเนาะ อันในห้องอีนางนั่นมันทรงมืดๆพี่น้องคะแล้วก็มื้อนี้ก็ถามว่า อากาศหนาวเด้อากาศหนาวอยู่แต่บ่หนาวหนาวหลายปานใดเมื่อคืนนี่นอนหนาวพี่น้องนอนหนาว นี่ซัมเมอร์เด้หน้าร้อนเด้แต่เมื่อคืนนอนหนาวค่ะ อีนางพาพี่ๆน้องๆมากินขนมจีนอีกคือเก่า9 โมงกว่าแล้วพี่น้อง วันหยุดก็ตื่นเช้าอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อีหลีเด้วันหยุดนี่ตื่นเช้าเช้าเด้ แต่วันที่จะไปเฮ็ดงานนี่ขี้คร้านตื่นค่ะมื้อนี้อีนางก็ได้น้ำยาขนมจีนคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ต้มเส้นมาเพิ่มหน่อยนึงเพราะว่าเส้นอันเก่ามัน <coughs> เหลือหน่อยเดียวเส้นยี่ห้อเดียวกันเด้เส้นแต่ว่ามันมีแบบว่าเส้นน้อยกับเส้นใหญ่อันเนี้ยเส้นใหญ่ เออ ยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันมีสองแบบเนาะมีเส้นน้อยกับเส้นใหญ่จังหวะใดไปเจอเส้นน้อยก็เส้นน้อยอะแซ่บหนูมักกินขนมจีนเส้นน้อยเนาะค่ะ เส้นใหญ่มันบ่ค่อยแซ่บ มาเด้อมาเด้อพาพี่น้องมากินอีกคือเก่ามื้อนี้ได้ผักมาหลายหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้อง ผักมื้อนี้นะมีผักสะระแหน่นำแล้วก็มีผักอันนี้นำเขาเอิ้นอิหยังโดนลืมชื่อแล้วพี่น้อง ที่ว่าอีนางพาพี่น้องไปเก็บนั่นแหละค่ะ ไปเก็บตะกี้นี่ล่ะตากฝนไปเก็บตะกี้นั่นแหละมันจะมีรสชาติเปรี้ยวพี่น้องคะบางคนก็เอามากินจิ้มพริกเกลือ มันมีรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลยเปรี้ยวกว่าไม่บักยมฝรั่งอีกพี่น้อง แต่พอกินไปแล้วน้ำลายมันจะแตกออกหวานๆไหมพอเฮากินเคี้ยวๆมันจะเปรี้ยวบ่เปรี้ยวเปรี้ยวเด้พอเฮากลืนไปแล้วน้ำลายจะแตกออกหวานๆเหมือนเฮากินบักกอกนะพี่น้อง เออเหมือนเฮากินบักกอกตำส้มตำนะตอนกินมันจะออกขมๆเปรี้ยวๆแม่นบ่ สักพักหนึ่งน้ำลายมันจะแตกออกหวานๆพี่น้องโอ้ยเว้าแล้วก็ น้ำลายแตก <coughs> มาเด้อพาพี่น้องมากิน อันเดี๋ยวตักน้ำยาก่อนพี่น้องค่ะ อุ้ยมานี่ได้พาพี่น้องมา กินอยู่ข้างล่าง เอ้ยข้างล่างว่าซั่นข้างบน จนกว่าจะเฮ็ดคลิปได้พี่น้อง เอาขนมจีนลงไปอุ่นอยู่ข้างล่าง ห้องใต้ดิน อุ่นเสร็จแล้วก็ ยกขึ้นมาชั้นเทิง <laughs> คักแน่ คนเฮาจะเฮ็ดคลิปมันก็ต้องมีความพยายามเนาะพี่น้องเนาะ ความพยายามเฮ็ดไปโอ้ยน้ำยาขนมจีนนี่นั่งไหมพี่น้องค่ะ โอ้ยน้ำลายแตก โอ้ย หอมหอมพี่น้อง เครื่องเคียง ยำกัดโอ้ยแซ่บ หิวข้าวค่ะข้าวมื้อเช้าได้เนี่ยพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวกับอีนางกินขนมจีนกับอีนางพี่น้องหอม หอมหอมพี่น้อง หอมน้ำยาขนมจีน จ้ะ เห็นบ่ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยมันจืดนะ อีนางนี่มักกินเค็ม ตั้งแต่ได้ผัวตะกี้นี่บ่กินเค็มปานใดดอก แต่พอได้ผัวฝรั่งมานี่กินเค็มเค็ม บางอย่างผัวบอกเค็ม เฮาบอกบ่เค็ม <laughs> อีหลีเด้ มื้อนี้อยากกินมือไหมพี่น้อง มื้อนี้อยากกินแซ่บๆ ค่ะ อยากกินมือ เบิ่งสีสันน้ำยาขนมจีนอีนางพี่น้อง สีงามบ่ สีงามเพราะหยัง เพราะว่าปลากระป๋อง ปลากระป๋องนอร์เวย์นี่สีสดมากเลย สีแดงจึ่งฮึ่ง แล้วก็พริกแกง พริกแกงแบบพริกแกงซื้อเป็นกระปุกแบบสำเร็จรูปอะพี่น้อง อันนั้นก็แดง แต่ว่าบ่เผ็ดปานใด พริกแกงสำหรับเฮ็ดแกงให้ฝรั่งกินได้พี่น้อง แซ่บ นางขออนุญาตใส่พริกจักหน่อย กินขนมจีนแหน่ บ่ว่าจะกินน้ำยาหยังก็แล้วแต่พี่น้อง มักใส่พริกผง มักปรุง อีหลีเด้ มันต้องปรุง <laughs> บ่ปรุงเหมือนมันขาดอิหยังไปอย่างหนึ่ง มื้อนี้กินเป็นจาน เอาถ้วยขึ้นมาอยู่เด้ ถ้วยแบบเมื่อวานนี่แหละ แต่ว่ามันสูงโพดไปนะ เดี๋ยวขออนุญาตคนกันเด้อพี่น้องเอ้ย พู้นนะ พี่น้องเบิ่งน้ำยาขนมจีนอีนางเถอะ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ย มื้อนี้พาพี่น้องมากินแซ่บๆ อีกคือเก่า ผักที่พี่คนไทยลาวให้มานี่ก็ยังเหลืออยู่เด้เนี่ย นี่สุดท้ายแล้วล่ะ เนี่ย สะระแหน่ สะระแหน่ โอ้ย พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ มาเด้อ พาพี่น้องมากินมือเด้อมื้อนี้ อยากกินแซ่บๆ พี่น้องค่ะ มาเด้อ น้ำยาอีกหน่อยก่อน เป็นน้ำยาขนมจีนที่เฮ็ดง่ายมาก <laughs> 3 นาทีได้กิน สะระแหน่หอมมากค่ะ บ่รู้ว่ามันจะขยายพันธุ์บ่พี่น้อง ปลูกติดอยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิขยายพันธุ์บ่ เพราะว่าดินบ่ดี อีนางยังบ่ทันได้มีโอกาสไปซื้อดินจักที ซื้อดินเพาะปลูก กินขนมจีนเนี่ยต้องยำเครื่องเคียงมานำเด้อพี่น้อง มันจั่งสิถึงรส โคกด้วยเนี่ย ที่จริงมันมีฝาครอบเป็นแก้ว แต่ว่าอีนางหาบ่พ้อพี่น้อง กระบอกกาแฟ เอาน้ำแข็งใส่มาใส่โคกเอา แซ่บขนาด กินใส่ผักหลายๆ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่อ้อมเอ้ย เอาผักมาให้ แซ่บขนาด ผัก ปลูกงามคัก ปีหน้าอีนางก็จะเริ่มปลูกนี่แหละ ผักแบบนี้แหละ อีนางเป็นคนมักกินก็ปลูกทิ้งไว้นะคะพี่น้อง พี่อ้อมลาวเป็นคนน่าฮัก หมู่คนไทย ไปเจออยู่โรงเรียน แต่ว่าดวง พี่นางเชื่อเรื่องดวงเด้อพี่น้อง จั่งว่าดวงคนจะเจอกัน คนจะมาพ้อกัน มันก็ต้องมีเหตุการณ์ให้ต้องมาพ้อกัน ที่จริงอีนางเรียนจบ A1 แล้ว ขั้นพื้นฐานแม่นบ่ A1 อีนางจะต้องขึ้น A2 แต่ว่าครูให้ขึ้นมา B1 B1 ก็มาพ้อพี่อ้อมนี่ล่ะ เรียนในห้องเดียวกัน พ้อกัน ฮู้จักกัน ขอเว้าจักหน่อย ขออนุญาตเว้าถึงพี่อ้อมเด้อ พี่อ้อมเด้อ คนเฮาน่ะ คนเฮาจะมีเซนส์ทุกคน ทุกคน ทุกคนจะมีเซนส์ในโตเจ้าของพี่น้อง ผู้ใดเป็นแน่ บ่แม่นแค่ว่าเมียมีเซนส์กับผัว แบบว่าผัวไปมีผู้หญิงใหม่ หรือว่ามีเมียน้อย เมียจะมีเซนส์ คนเฮามีเซนส์ในโตเจ้าของทุกคน คันว่าเฮาเจอไผ ฮู้จักไผ พูดคุยกับไผครั้งแรกเนี่ย เฮาจะฮู้ เฮาจะมีเซนส์ว่า เออ คนนั้นแบบว่า บางคนนะ บางคนที่อีนางไปเจอไปคุย เพิ่งฮู้จักกัน แต่ว่าความรู้สึกมันอึดอัดในใจ ทั้งๆ ที่ก็พูดก็คุยกัน บ่ได้มีปัญหาหยังกันมาก่อน เพิ่งฮู้จักกัน แต่พอเฮาไปพูดคุยกับเขา หรือไปนั่งกินข้าวกับเขาเนี่ย มันเหมือนมันอึดอัดอยู่ในใจ มันเหมือนมันมีหยังอึดอัด แต่สำหรับอีนางกับพี่อ้อมเนี่ย ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฮู้จักกันคุยกันจนถึงปัจจุบันนี้ บ่มีแบบว่า คือมันสำบายสำบาย คือมันโล่ง เหมือนว่า บอกบ่ถูกพี่น้อง อีหลีเด้ เหมือนคนไทยคนหนึ่งที่หนูฮู้จัก เขาอายุหลายแล้วแหละ ไปเจอเขายามใดก็พูดก็คุย เขาก็สอน เออ น้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ทุกครั้งที่หนูไปเนี่ย มันอึดอัดในใจ มันเหมือนมันมีหยังมากั้นกลางอะ มันเหมือนมันบ่เต็มที่ มันเหมือนใจบ่เปิดเต็มที่ สุดท้ายแล้วเขาก็ลอบกัดเฮา อีหลี ลับหลังเฮานี่เขาพูด โอ้ย หลายอย่างเลยพี่น้องค่ะ จั่งซั้นจั่งซี้ คบบ่ได้คนแบบนี้ แต่พอมากับพี่อ้อมนี่ มันเหมือนมันบ่มีหยังมากั้นกลางระหว่างเฮาเลยนะ มันเหมือนว่าเฮาสามารถเปิด มันโล่ง เหมือนเฮาฮู้จักกันมาโดนแล้ว เป็นสนิทกันแล้ว อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง บ่มีแนวอึดอัดใจอิหยัง พูดคุยก็สำบาย สำบาย อีหลีเด้ พี่อ้อมลาวเป็นคนน่าฮักพี่น้องค่ะ เป็นคนเอาหมู่เอาพวก หมู่ลาวหลาย แล้วก็มีแต่คนฮักลาว ลาวนี่เต็มที่กับหมู่พี่น้อง กินต่อ ลาวเป็นคนน่าฮัก แฟนลาวก็ใจดี หนูบ่เคยเห็นแฟนลาวโตตรงๆ หรอก แต่ว่าเห็นการใช้ชีวิตลาว การอยู่การกินลาว แฟนลาวเป็นคนใจดี พี่อ้อมนะ พูดถึงอยู่ต่างประเทศนี่มีหมู่คนเดียวจั่งซี้ แบบนี้ แบบพี่อ้อมนี่พอแล้ว บ่ต้องอิหยัง